ก็สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้วสำหรับเว็บโนเวลนะครับตอนที่ 214 มีชื่อตอนว่าโลกที่ปิดลง ก่อนที่ดีอาโบจะได้ออกมาริโมรุก็ได้ถอนหายใจและมองไปที่ดีอาโบที่กำลังจะเดินออกไปเขาก็ได้หัวเราะคือ เขาได้ถูกสถานการณ์บีบบังคับให้ออกไปโดยสิ้นเชิงและเขาก็รู้สึกเหมือนกับว่ากำลังจะพูดว่าขอบคุณมาก ตัวตลกหน้ากากแห่งความโกรธเปียโลตัวใหญ่ๆนั่นเป็นคู่ต่อสู้ของดีอาโบริโมรุก็คิดว่าเขาน่าจะชื่อว่าฟุตแมนเป็นนั่นคือชื่อของเขา ริโมรุก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกสงสารของฟุตแมนตอนนี้เขาก็ค่อนข้างที่จะบ้าคลั่งมันมีแรงจูงใจที่จะฆ่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เคลื่อนไหวในบริเวณใกล้เคียงของเขาแต่ก็ไม่ใช่ว่าริโมรุจะกังวลเกี่ยวกับเขาจริงๆคนที่ริโมรุต้องกังวลก็คือตัวเลออนซึ่งตอนนี้ก็ได้ล้มลงอยู่ต่อหน้าริโมรุ และริโมรุก็ได้เดินไปที่ด้านข้างของเลออนและวางมือบนที่หน้าอกของเขาลูกน้องของเลออนก็มองมาที่ริโมรุด้วยดวงตาที่ประหลาดใจ แต่ริโมรุก็ได้ใช้นิ้วของเขามาปิดที่ริมฝีปากทำท่าเหมือนกับบอกว่าให้สัญญาณให้พวกเขาเงียบตอนนี้มันก็ไม่ใช่เวลาที่จะมาโต้เถียงกันริโมรุเขาก็ได้หยิบ ยาฟื้นฟูออกมาจากกระเพาะของเขาพร้อมกับใช้ความสามารถในพื้นที่จินตนาการ ริโมรุก็ได้ทำเช่นนั้นเพื่อปิดช่องโหว่ที่หน้าอกของเลออนและปิดท้ายด้วยยาฟื้นฟู potion ระดับสูงมันก็เพียงพอแล้วเลออนก็ยังคงไม่ตื่นแม้ว่าร่างกายของเขาจะได้รับการซ่อมแซมแล้วแต่มันก็ไม่จำเป็นจะต้องตื่นตระหนกนี่มันก็ยังคงเป็นโลกที่ปิดตายในบาเรียของมิซารี่ คุณก็สามารถพูดได้ว่าเลออนก็โชคดีจริงๆเพียงเพราะว่าถ้าตัวริมูรุไม่มาเขาก็คงจะอยู่ในอันตรายจริงๆอย่างแรกเลยถ้าจะให้เหตุผลว่าทำไมตัวริมูรุถึงได้มาอยู่ที่นี่ได้แล้วก็ ริมูรุได้ปล่อยให้เวลด้าคิดว่าตัวเขาได้ตายไปแล้วเพราะว่าตัวเขาสังเกตทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในโลกและขณะที่ซ่อนตัวตนอยู่ในเงามืด ร่างโคลนของหมอที่มีขนาดเล็กที่ดีอาโบสั่งให้แยกย้ายกันไปอย่างลับๆและนั่นมันก็สะดวกมากพวกเขาก็สามารถรวบรวมข้อมูลในฐานะสายลับได้ดีที่สุดที่เคยมีมา ด้วยเวทมนต์สังเกตการของริโมรุและ การเป็นสายลับของหมอการทำความเข้าใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้มันก็เป็นเรื่องง่ายไม่ว่าตัวริโมรุจะเลือกซ่อนตัวอยู่ที่ใดการถ่ายโอนข้อมูลไปยังมิติอื่นของที่ริโมรุซ่อนตัวอยู่นั้นมันก็ไว ไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรมากแต่ริโมรุก็ให้ตัวชิเอลได้ทำเช่นนี้เพื่อแก้ไขปัญหานี้ใช้ทฤษฎีเวทมนต์บางอย่างที่ตัวริโมรุไม่สามารถเข้าใจได้เธอก็ได้สร้างพื้นที่ที่สะดวกสบายสำหรับที่ที่ริโมรุได้อยู่และสอดแนมในตอนนี้ ตามการคำนวณของชิเอล เธอก็เป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่เช่นเคย พวกริมุรุก็ได้รวบรวมข้อมูลทุกประเภทในพื้นที่นั้น และในขณะที่ริมุรุกำลังดูข้อมูลทั้งหมดอยู่ด้วยกันกับดิอาโบ พวกเขาก็ได้ตรวจพบว่าการปรากฏตัวของเวลด้านั้นอยู่ในอาณาเขตของเลออน และชิเอลก็ได้พูดว่า
มีโอกาสสูงมากที่จะไม่ใช่ร่างหลักของเขา แต่โอกาสที่จะได้รับข้อมูลที่จำเป็นมากก็อยู่ที่นั่นเช่นกัน
พอในเช่นนั้นริมุรุก็ตอบว่าเข้าใจแล้วถ้าเป็นคำพูดของอาจารย์มันก็ต้องเป็นความจริง และนั่นมันก็เป็นส่วนสำคัญว่าทำไมฉันถึงได้มาอยู่ที่นี่ในตอนนี้ ไม่ใช่ว่าสถานการณ์ในสถานที่อื่นๆมันจะถูกละเลยไม่ได้ แต่สงครามในครั้งนี้มันสิ้นสุดลง ก็ต่อเมื่อเวลด้าได้พ่ายแพ้ ดังนั้นสิ่งที่ฉันต้องจัดการลำดับความสำคัญก็ค่อนข้างที่จะชัดเจน ที่บ้านของกีการต่อสู้ของเขากับโคเอก็ยังคงรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในตอนนี้ ทางด้านของโรเมนัสก็แย่อยู่เหมือนกัน แต่ก็มีอาดันแมนและอัลเบิร์ตพร้อมด้วยมังกรมรณะเวนติ และชิออนและกองกำลังก็อยู่ที่นั่นด้วย พวกเขาก็ยังคงทนได้สักพักหนึ่ง มันก็คงจะดีที่สุดถ้าฉันสามารถเอาชนะเวลด้าได้ เมื่อเขาได้ปรากฏตัวที่นี่ แต่นั่นมันก็เป็นเพียงแค่ความคิดที่ปรารถนา ดูเหมือนว่าเป้าหมายของเวลด้าก็คือเพื่อนำเอาพลังที่เขามอบให้กับคาซาลิมกลับคืนมา เขาได้ให้มวลทางกายภาพของเขาได้ฉายภาพ ซึ่งมันก็หมายความว่าเขาได้เชื่อมโยงกับส่วนหนึ่งของร่างกายที่แท้จริงของเขาเข้ากับข้อมูลทางการฉายภาพด้วยความสามารถที่คล้ายกับการดำรงอยู่คู่ขนาน การดำรงอยู่คู่ขนานแบบที่มันเป็นความสามารถที่ผู้ใช้สามารถควบคุมร่างคนของตนเองได้ แต่ก็ต้องแบ่งพลังงานสำหรับที่จะทำสำเนาร่างกาย และสิ่งที่เขาทำก็คือเพียงแค่ดูดซึมซับจิตสำนึกของเขากับข้อมูลที่ฉายภาพเพื่อให้ตัวเขาเองฟื้นพลังเป็นข้อมูล ซึ่งมันฟังดูถูกต้อง การดำรงอยู่คู่ขนานซึ่งมันก็มักจะมีร่างกายหลักหรือว่าการดำรงอยู่หลายอย่าง ซึ่งทุกร่างแยกมันก็คือร่างหลัก อันไหนมันจะเจ็บกว่ากัน มันขึ้นอยู่กับผู้ใช้ความสามารถ แต่ในแง่ของการแบ่งประเภทของความสามารถ การดำรงอยู่คู่ขนานมันมีอยู่หลายอย่าง และมันก็เป็นหนึ่งในความสามารถระดับสูง อย่างไม่ต้องสงสัยแม้กระทั่งตอนนี้ ในขณะที่อาจารย์ชิเอลกำลังวิเคราะห์ข้อมูลอยู่ริมุรุก็สามารถพูดได้อย่างมั่นใจ ตอนนี้ริมุรุก็ได้มาถึงแล้ว มันเป็นเวลาที่ถูกต้อง เมื่อร่างก๊อปปี้การดำรงอยู่คู่ขนานหลายอย่างของเวลด้าได้กู้คืนพลังงานจากคาซาลิมเสร็จแล้วริมุรุก็เพิ่งคิดถึงเขา มันได้มีอะไรที่ริมุรุสามารถทำได้เกี่ยวกับเรื่องนั้น ตอนที่ริมุรุได้ teleport มายังด้านหลังจากการตรวจพบ เวลด้าก็ได้เสร็จสิ้นสิ่งที่เขามาที่นี่แล้ว ข้อมูลถูกส่งในขณะที่ความรู้และความเข้าใจเป็นหนึ่งเดียวในสิ่งที่น่ารำคาญของการดำรงอยู่คู่ขนานและนั่นก็เป็นไปไม่ได้ที่จะเอาชนะความเร็วของการถ่ายโอนนั่น แม้แต่คุณจะใช้ความสามารถบางอย่างเพื่อหยุดเวลาในการอ้างอิงอาจารย์ชิเอลความเร็วที่ถ่ายโอนข้อมูลนั้นมันก็เร็วกว่าความเร็วของแสงมันเป็นคำต่อคำในเวลาเดียวกันดังนั้นในครั้งนี้เราจึงไม่สามารถทำอะไรกับมันได้เพื่อป้องกันไม่ให้เวลด้าได้เลื่อนไกลผ่านนิ้วของเรา ไม่ว่าในกรณีใดนี่ก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของเขาในฐานะข้อมูลดังนั้นไม่ใช่ว่าเราจะสามารถทำอะไรกับเขาให้เขาพ่ายแพ้ได้อยู่ดีดังนั้นริวรุจะไม่นอนไม่หลับในเรื่องนี้ปัญหาที่แท้จริงก็เกิดขึ้นหลังจากนั้นตัวของมิสซิลี่ก็ได้ซ่อมแซมรูโบในบาเลียที่เบนิมาโรและคาสลิมได้เปิดศึกกันนั่นน่าจะเป็นความพยายามในการตัดส่วนข้อมูลของเวลด้าแต่นั่นก็เป็นไปไม่ได้แม้แต่ความเร็วในปฏิกิริยาของปีศาจแต่เราก็สามารถพูดได้ว่ามันเป็นความพยายามอย่างกล้าหาญโดยสถานการณ์ก็เป็นเช่นนั้น ตัวริมรุได้ดีอาโบก็ได้แอบเข้ามาในช่องว่างด้วยแต่ตอนนี้พวกเขาก็ได้ติดอยู่ข้างในด้วยและสำหรับผู้ริมูรูที่พยายามที่จะหลีกเลี่ยงการพบปะกับเวลด้า และการที่จะทำลายอุปกรณ์และการจากไปนั้นมันก็ไม่สามารถทำได้แน่นอนว่าเวลด้าก็จะพบตัวริมูรูถ้าพวกเขาทำอย่างนั้นและนี่ก็เป็นสถานการณ์ที่น่าอับอายเล็กน้อยดังนั้นตัวริมูรูและดีอาโบจึงได้ซ่อนตัวของพวกเขาและสังเกตการคนอื่นๆแทนผู้ริมูจึงนั่งพักกันสักครู่และเลออนก็ได้ทรุดตัวลงไปหลังจากนั้นไม่นานดูเหมือนว่ามันจะเป็นความตายที่ได้รับการยืนยันแล้ว ถ้ายังคงเป็นเช่นนี้อยู่เลออนก็คงจะไม่รอดเลเวลก็เลยตัดสินใจที่ยื่นมือออกไปและปรากฏตัวออกมาและนั่นก็คือหลังจากที่ได้รับไฟเขียวจากชิเอล หลังจากการยืนยันว่ามันได้มีข้อมูลใดที่จะสามารถถ่ายโอนเข้าหรือว่าออกจากบาเรียมหัศจรรย์ของมิสซารีได้ถ้ามีโอกาสที่ริมูรุจะถูกค้นพบโดยเวลด้าพวกเขาก็คงจะปล่อยให้เลออนเป็นตามชะตากรรมของตัวเขาเองอย่าคิดร้ายกับฉันเลยสิ่งที่สำคัญในตอนนี้ก็คือการเอาชนะเวลด้านี่ก็อาจจะดูเย็นชาแต่นี่ก็เป็นเพียงแค่สิ่งที่ฉันสามารถจัดลำดับความสำคัญของฉันแบบตรงไปตรงมาแต่นี่มันก็เป็นความโชคดีสำหรับเลออน เนื่องจากตำแหน่งปัจจุบันของผู้ริโมรูได้ถูกปิดกั้นจากโลกภายนอกโดยสิ้นเชิง ริมูรุก็ได้เสริมบาเรียของมิสซารี่ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นในทันทีเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการปรากฏตัวของตัวเขาและพวกริมูรุก็ได้กลับมาที่นี่อีกครั้งเมื่อริมูรุเริ่มปฏิบัติการต่อเลออนเมื่อมองไปแวบเดียวจิตวิญญาณของเขาก็ดูเหมือนว่าจะไม่บุบสลายแค่แกนกลางของเขาได้รับความเสียหาย มันคือที่มาของพลังของผู้กล้าที่ตื่นขึ้นที่ได้รับมาหากว่าสิ่งนี้ได้รับความเสียหายพวกเขาก็จะไม่สามารถควบคุมพลังของพวกเขาได้อย่างเหมาะสมนั่นคือสิ่งที่ได้รับรายงานหลังจากที่อาจารย์ชิเอลได้ทำการวิเคราะห์อย่างใจเย็น ฮึ่และฉันควรจะทำอย่างไรในตอนนี้ แต่ส่วนที่เหลือก็กำลังจะสร้างความวุ่นวายซึ่งมันเป็นปัญหา เบนิมารุก็ดูเหมือนว่าจะเหนื่อยมากหลังจากการต่อสู้ของเขากับคางาลีและมันก็ไม่สามารถเอาชนะเวก้าได้ด้วยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวในขณะที่เขายังคงเป็นแบบที่ตามคาดเอาไว้ เบนิมารุก็ได้เข้าใจดีว่าเขาไม่คู่ควรจะเสียพลังงานไปในการโจมตีที่ไม่ได้ผลดังนั้นจึงไม่มีวี่แววว่าเขาจะพยายามทำสิ่งนั้นโซเอและลาพาสปีศาจตนนั้นก็ได้ขาดพลังที่จะโจมตีและสร้างความเสียหายอย่างเด็ดขาด มิสซารี่ก็ทุ่มเทความสามารถทั้งหมดให้กับการสร้าง barrier ซึ่งมันก็เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง ดูเหมือนว่าพวกเขาจะหยุดชะงันจนกว่าพลังของเบนิมารุจะฟื้นคืน แต่นั่นก็ไม่ได้ช่วยให้ริมูรุรักษาความสบายใจของเขาต่อไปได้ริมูรุก็รู้สึกแย่กับเบนิมารุแต่เขาก็คิดว่ามาถึงเวลาที่ดิอาโบจะต้องปรากฏตัวแล้วและริมูรุก็ได้พูดว่าไม่เป็นอะไรช่วยไม่ได้แฮะไปเลยดิอาโบ ทันทีที่ริมูรุได้ออกคำสั่งดิอาโบก็ได้ยืนขึ้นและกระโจนเข้าสู่สนามรบดิอาโบก็ได้พูดว่าคือปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้าเจ้านายของข้าเขาได้ปรากฏตัวอย่างร่าเริงและสง่างาม เขาได้จับหัวของฟุตแมนและเหวี่ยงมันลงไปกับพื้นและนั่นก็คือจุดเริ่มต้น มันเป็นความคิดของริมูรุเมื่อเขาได้เห็นสิ่งนั้นเกิดขึ้น คนอื่นๆที่ตกตะลึงและดิอาโบด้วยใบหน้าที่พอใจของเขา ต่อจากนี้ไปเขาคาดเดาได้ว่ามันจะเป็นการโจมตีอยู่ฝ่ายเดียวริมูรุก็ได้จดจ่ออยู่กับการรักษาเลออนและเมื่อเขาได้แอบดูสิ่งที่เกิดขึ้น ในตอนนั้นดิอาโบก็พูดว่าคือมันมีอะไรผิดปกติ นั่นคือทั้งหมดที่พลังของคุณมีจำนวนน้อยหรือไม่ มันได้กลายเป็นสถานการณ์ที่ริมูรุอยากจะพูดว่า นายเป็นคนร้ายแบบไหนเนี่ย มันเป็นเพราะว่าฉันได้ออกคำสั่งกับนายด้วยน้ำเสียงที่ดูชั่วร้ายหรือเปล่า ไม่นั่นไม่ใช่อย่างนั้นแน่นอน เดียโบก็ได้หันตัวของฟุตแมนด้วยกรงเล็บที่มือของเขาทั้งสองข้าง มันแสดงให้เห็นถึงความต่างชั้นของพลังระหว่างพวกเขา ตามธรรมชาติแล้วชิ้นส่วนที่ถูกตัดออกจะค่อยๆลดลงไป แต่ดิอาโบก็กำลังสับตัวของฟุตแมนด้วยความเร็วที่เอาชนะการฟื้นฟูของเขาได้ แสงวาบขนาดใหญ่และการกระแทกก็ได้เกิดขึ้นเป็นระยะระยะ บาเรียก็ยังคงอยู่แบบนี้หรือไม่ ริมูรุก็ได้รู้สึกกังวลแม้ว่าเขาจะเสริมบาเรียแล้วก็ตาม แต่ริมูรุก็คิดในใจว่าเฮ้นี่มันจะไม่เป็นอะไรนะ หรือว่าดีเอโบลืมไปแล้วว่าเราควรจะพยายามอยู่ให้ห่างจากเลสของเวลด้า ระหว่างที่ริมูรุกำลังกังวลเรื่องตัวตนของเขาอยู่นั้นเชียวก็ได้พูดว่า
มันถูกตัดสินให้อยู่ภายใต้การควบคุม ในจุดนั้นดิอาโบลได้ครอบคลุมฐานของเขา
เชียวก็ได้ตอบอย่างมั่นใจริมุรุก็พูดว่าโอ้ตอนนี้ฉันก็เห็นแล้วฉันไม่ได้สังเกตว่าเมื่อไรแต่ดิอาโบก็ได้ใช้หลอดอาซาเซลผู้ยั่วยวน และเปิดใช้งานโลกแห่งการหลอกลวงตามที่คาดเอาไว้ของดิอาโบรูปแบบการต่อสู้ของเขานั้นก็เฉียบแหลมเช่นเคยดิอาโบก็จะไม่ทำผิดพลาดแบบเดียวกันกับที่เบนิมารุทำหรอกและต่อมาริมุรุก็พูดว่า ดูเหมือนว่าจะไม่มีปัญหาอย่างที่ว่าฉันไม่จำเป็นต้องกังวลและปล่อยให้ดิอาโบจัดการ ริมุรุที่ผู้เชี่ยวชาญเชื่อก็ได้ตอบว่า
มันจะดี ดูเหมือนว่าเขาจะล้มเหลวในการปลดอัลติเมทสกิลเจ้ามังกรปีศาจอาซี่ดาฮาก้า
พอในเช่นนั้นริมุรุก็คิดในใจว่าเอ๊ะหมายถึงส่วนนั้นหรอกเหรอฉันมาได้กังวลเรื่องนั้นโดยที่ฉันไม่รู้อีกเลยข้อกำหนดเบื้องต้นหลักก็คือการขโมยความสามารถของศัตรูและฉันก็จะปล่อยให้พวกคุณทำอย่างนั้นและฉันก็ทำเกินกว่าที่จะตกใจ และเพียงแค่ครึ่งอึดใจตัวริมุรุก็ได้กลับไปทำการรักษาเลออนเมื่อเขาได้เริ่มการรักษาเลออนริมุรุก็ได้ยินการสนทนาระหว่างเบนิมารุและเพื่อนร่วมงานของเขาฉันรู้ว่าฉันกำลังคิดอะไรอยู่แต่ปีศาจตนนั่นเขาก็แค่เป็นเรื่องไร้สาระธรรมดาธรรมดาเหรอเขาเป็นอย่างไรบ้างเขาก็แค่บังคับเจ้าสัตว์ร้ายแต่ทำไมเขาถึงไม่แสดงอาการเหนื่อยล้าเลยล่ะ และอีกคนก็พูดว่า ใช่เขาเป็นคนประเภทนั้นเป็นไปตามคาดเลยดิอาโบดูเหมือนว่าข้าจะยังมีหนทางอีกยาวไกล พอในเช่นนั้นอีกคนก็พูดว่าอย่าไปคิดเอาเขามาเป็นมาตรฐานนั่นไม่ใช่รูปแบบการต่อสู้ที่เราจะเรียนรู้ได้และนั่นก็เป็นเหตุผลที่เขากล้ายื่นมือออกมาช่วยมันเป็นการฆ่าตัวตายที่จะคิดลองทำในสิ่งที่เขาอยากจะทำ สำหรับคำถามของลาพาร์ตเบนิมารุก็ได้ตอบกลับไปมิสซารี่เพียงแค่แสดงความคิดเห็นอย่างตรงไปตรงมาในขณะที่โซเอะกำลังวิเคราะห์อย่างใจเย็นและให้คำเตือนริมุรุก็ไม่คิดว่ามันจำเป็นจะต้องอธิบายรายละเอียดดังกล่าวกับคนที่เป็นแค่พันธมิตรชั่วคราวแต่บางทีโซเอะก็อาจจะคงรู้สึกสั่นคลอนจากสถานการณ์เล็กน้อยไม่ใช่ว่าจะเลียนแบบได้ง่ายอยู่ดีดังนั้นเขาคง ไม่ได้ใส่ใจอะไรกับมันมากนักและเขาก็ได้รู้สึกประหลาดใจมากพอที่เขาจะเห็นปรากฏการณ์นี้จนได้สูญเสียคำพูดไปชั่วขณะแต่ดูเหมือนว่าเขาจะสงบลงมากพอแล้วจากการดีดนิ้วครั้งก่อนสถานการณ์ตอนนี้ก็ยังคงรู้สึกเหมือนว่าจะเป็นเรื่องตลกสำหรับเขา และการยอมรับความเป็นจริงที่เพิ่งจะเกิดขึ้นก็คงจะเป็นเรื่องที่น่าหนักใจสำหรับโซเอ และในตอนนั้นเดียโบก็ได้พูดว่าคือโอ้ข้าขอโทษดูเหมือนว่าข้าจะออกแรงมากเกินไปหน่อยดูเหมือนว่าข้าจะต้องกระชากแขนของเขาออกก่อนศัตรูของเดียโบก็ได้สั่นสะท้านราวกับว่าถูกผู้ที่แข็งแกร่งได้เหยียบย่ำขณะที่ปีศาจตนนั้นกำลังหัวเราะคึกคึกทั้งหมดนี่ก็เป็นการกระทำอยู่เพียงด้านเดียวเกินกว่าจะเรียกได้ว่าเป็นการต่อสู้แม้แต่ผู้ชมก็ยังรู้สึกไม่สบายใจในขณะที่ดู ดีอาโบนั้นก็แข็งแกร่งมากดูเหมือนว่าเขาจะกำลังเล่นอยู่เลย แต่ตรงกันข้ามน้ำเสียงของดีอาโบที่ใช้ทักษะระดับสูงมากพอและกำลังดำเนินการต่อสู้ของเขานั้นมันก็มีการคำนวณและการทำลายล้างในส่วนต่างๆในขณะที่เขาดำเนินการต่อสู้ต่อไปและเขาก็ค่อยๆดูดซึมซับพลังงานของฟุตแมนกรงเล็บที่มือของดีอาโบก็ห่อหุ้มเอาไว้ด้วยพลังงานของเทอร์เนลในรูปแบบที่ถูกบีบอัดอย่างดีเยี่ยมเดียโบได้ใช้พลังงานที่เขาได้ยืมไปจากริมุรุในรูปแบบที่เน้นความสำเร็จดังกล่าวเป็นไปได้ความรู้สึกพิเศษในการต่อสู้ของเขาประการแรกสิ่งที่เขาสามารถอุทานได้มันก็ดูจากสถานที่ของซากสนามรบแน่นอนว่าอาจารย์ชิเอลก็คงจะเป็นคนที่ทำอะไรสักอย่างพลังงานที่เบนิโมรุยืมไปจากริมุรุนั้น เขาได้ปลดปล่อยพลังงานทั้งหมดออกมาในชั่วพริบตาการควบคุมพลังงานโมฆะที่ชั่วร้ายเหล่านี้แล้วทิ้งมันลงไปบนศัตรู สิ่งนี้มันก็สามารถใช้ได้กับสิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่แน่นอนส่วนใหญ่ก็อาจจะถูกทำลายล้างโดยไม่สามารถต้านทานได้แต่ก็มันมีราคาที่จะต้องจ่ายอยู่เสมอคุณก็ต้องใช้พลังงานของตนเองจำนวนมหาศาลและไม่สามารถต่อสู้ต่อไปได้อีกนานเหมือนที่เบนิมารุเป็นอยู่ในขณะนี้มันเป็นการดีที่จะเก็บเอสเอาไว้ในหลุมแต่ก็ไม่ใช่สิ่งที่จะเอาใช้ได้อย่างไม่ระมัดระวังเมื่อถึงจุดนั้นวิธีการในการใช้งานของดีอาโบนั้นมันก็น่าเชื่อถือกว่าการฝึกพิเศษของดีอาโบเพื่อฆ่าเวลาในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานั้นมันก็ได้ผลอย่างแน่นอนมันเป็นวิธีการหมุนเวียนของพลังงานที่ชิเอลได้คิดค้นขึ้นมาในขณะที่พวกริมุรุกำลังซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่ย่อย ชื่อที่เหมาะสมก็คือศิลปะลับทอราสและนั่นก็เป็นเพียงแค่ชื่อที่ยอดเยี่ยมสำหรับมันแต่โดยพื้นฐานแล้วมันก็เป็นแค่การใช้ความสามารถประเภทการควบคุมพื้นที่เพื่อสร้างสถานการณ์เพื่อป้องกันไม่ให้พลังงานกระจัดกระจายตัวจากนั้นก็ได้ดูดซึมซับพลังงานที่ใช้กลับคืนมาเพื่อยกตัวอย่างที่มีอยู่เมื่อดีอาโบ อยู่ใน โลกแห่งการหลอกลวงเขาก็สามารถรีไซเคิลพลังงานของตนเองได้อย่างต่อเนื่องตรรกะนี่มันก็เข้าใจยากอยู่พอๆกับเวทมนต์แต่ดีอาโบก็สามารถเข้าใจคำพูดของชิเอลได้สมมติว่าถ้ามันมีพลังงานของคุณและพลังงานของสิ่งมีชีวิตอื่นๆในโลกที่ปิดกั้นเป้าหมายของคุณก็คือการทำให้ฝ่ายตรงกันข้ามเป็นกลางหรือการกระจายตัวหรือว่ารวมตัวกันก็ไม่เป็นอะไร แต่พูดตรงๆก็คือแนวคิดก็คือการแยกพลังงานอันใดอันหนึ่งและปลดปล่อยพลังงานอีกอันออกมาจากโลกที่ปิดกั้นนั้นจากนั้นคุณก็ได้ดูดซึมซับพลังงานใดๆที่เป็นพลังงานของคุณพลังงานที่ถูกปล่อยออกมาจากฝ่ายตรงกันข้ามก็ถูกใช้เพื่อรักษาสมดุลของโลกที่สร้างขึ้นมาเพื่อจุดประสงค์นี้โดยใช้วงจรนี้มันก็เป็นไปได้ที่จะทำให้คู่ต่อสู้ของคุณอ่อนแอลงอยู่ฝ่ายเดียว พูดตามตรงริมุรุก็ไม่เข้าใจเรื่องนี้เลย แต่ดีอาโบก็พยายามดึงมันออกมา แม้กระทั่งตอนนี้เราผู้ชมก็อาจจะคิดว่าดีอาโบกำลังดุร้ายสุดๆแต่ความคิดก็อยู่ไกลจากเรื่องนั้นปฏิกิริยาของพวกเขาแล้วไม่กี่คนที่เข้าใจจริงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้น อาจจะเป็นแค่เบนิมารุและมิซาลี่การพูดคุยที่เข้าใจได้ก็คือความรู้สึกที่ยืดเยื้อ ยิ่งไม่กว่านั้นพวกเขาก็ไม่เข้าใจการทำงานอยู่ภายในอย่างถ่องแท้ แต่ก็สามารถบอกได้ว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น มันอาจจะเป็นความคิดที่ดีที่จะสอนเบนิมารุเกี่ยวกับเรื่องนี้ในภายหลัง แต่เขาก็จะสามารถเข้าใจในเรื่องนี้ได้หรือไม่ มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ตัวริมุรุก็มีอาจารย์ชิเอลอยู่กับเขาดังนั้นจึงไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แม้ว่าตัวริมุรุจะไม่เข้าใจอะไรเลย การสนับสนุนอย่างเดียวที่ริมุรุจะให้พวกเขาได้ก็คือ การเอาตัวรอดด้วยจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้หรืออะไรสักอย่างตามที่ได้คาดเอาไว้ แม้ว่ามันจะเป็นโลกที่ปิดกั้นภายในบาเรียก็ไม่สามารถทนต่อการระเบิดของพลังงานโมฆะของ instant เดียวที่เต็มพลังได้อย่างแน่นอนดังนั้นจึงจำเป็นจะต้องมีการปรับเปลี่ยนในระดับหนึ่งหากว่าคุณต้องการที่จะถามว่า จะมีใครที่สามารถทำเช่นนี้ได้หลังจากที่ได้ฟังทฤษฎีนี้แล้วดิอาโบก็น่าจะเป็นคนเดียวที่สามารถทำได้ ในขณะที่ริมุรุกำลังดูการต่อสู้ของดิอาโบในระยะไกล การรักษาอาการบาดเจ็บของเลออนก็ได้หายเป็นปกติโดยที่ริมุรุไม่รู้ตัว ในระหว่างนั้นริมุรุก็ได้ทิ้งงานทั้งหมดออกไปที่อาจารย์ชิเอล และนั่นก็คือ การคำนวณแรงจูงใจของตัวริมุรุ และในตอนนั้นชิเอลก็ได้พูดมาว่า
ในการฟื้นคืนชีพอย่างสมบูรณ์จำเป็นต้องเปลี่ยนเขาจากสถานะปัจจุบันของเขา ให้คล้ายกับสถานะผู้ทรงอำนาจของโคลเอ้ผู้กล้าและจัดการการไหลของออร่าศักดิ์สิทธิ์ของเขาเพื่อการนั้น
พอในเช่นนั้นริมุรุก็พูดว่าฉันจะปล่อยให้คุณจัดการ หลังจากได้รับการยืนยันจากริมุรุเชียวก็ได้เริ่มปรับแต่งตัวของเลออนขึ้นมาใหม่อีกครั้ง ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้ในเพียงเท่านี้นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่จบนะครับ ไปพบกันใหม่คลิปหน้า